เอ๊ะอย่างแพอุทยาน ช่วงช่วงที่ลากออกมาเนี่ยครับ ตรงตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
อุ้มปาดค่ะ
อุ้มปาดจากแก่งก้อมาอุ้มปาดก็สิบประมาณสิบห้าโล แล้วช่วงไหนถึงจะลากกลับไปครับ
ก็ประมาณเดือนตุลา
ตุลาคือเหมือน
น้ำขึ้น
ทางเขื่อนเก็บน้ำเต็มที่น้ำก็จะขึ้นนะครับอ๋อ
ใช่
เออแต่แต่ที่จริงแต่ละปีไม่เท่ากันมั้งครับ
ไม่เท่ากันนะ
ครับปีนี้นี่เริ่มลากออกมาประมาณช่วงช่วงเดือนไหนครับ
เดือนมิถุนายนเดือนอะไรพฤษภายี่สิบเจ็ดพฤษภา
อ๋อยี่สิบเจ็ดนี่ก็เริ่มลากแล้วเพราะว่า
ลากมามา
น้ำน้อยแล้วนะ
<coughs> น้ำน้อยละ
เพราะว่าปีนี้รู้สึกปีที่แล้วนี่ปีที่แล้วแล้งอ่ะผมว่าฝนตกน้อยอ่ะ
ปีที่แล้วนี่ยังตอนนี้ ลากมาก่อนก่อนปีที่แล้วนะปีนี้นะปีที่แล้วนี่
อ๋อ
พฤษภายังไม่มามิถุนานนอยู่
ครับ อืมอืม
นนอยู่
ก็ประมาณ พฤษภา ลากออกมา ประมาณตุลาค่อยลากขึ้นฝั่งอีกทีนะครับอืมใกล้
ถ้าน้ำน้อยก็ยังไม่ลากนะ
แล้วแต่น้ำนะครับแล้วแต่น้ำตอบยากนะครับ
แล้วแต่น้ำ
แหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆแถวนี้มีอะไรอีกนะครับอาจ
ที่นี่ก็
อืม
ก็ วัด
วัด
ช้างร้อง
วัดช้างร้อง
ถ้ำช้างร้อง
ถ้ำเหรอฮะ
มันเป็นวัดนะ
อ๋อครับ
มีพระอยู่
ก็คือมันทางเรืออย่างเดียวนะครับไม่มีถนนเลยนะครับ
ทางเดิน จากนี้ไปก็เก่งสร้อย
คือยังไงต้องนั่งจากแก่งก้อ
ใช่
ลงไปอย่างเดียวไม่มีถนนเลยนะ
ไปอย่าง ไม่มี
อู้ยไกลจัง
<coughs> จากนี้ก็ไปโน่นอีกพระธาตุ
อินแขวน
เป็นแขวนผาไฟเนี่ย
ก็เลยวัดช้างร้องไป
ว่าช้างร้องเลยเก่งสร้อยไปอีก
ไปอีกก็โอ้โห
ประมาณอีกยี่สิบโล
ยี่สิบโลนี่คือจากวัดช้างร้องหรือว่าจากนี่ครับ
จากเก่งสร้อยไป
จากแก่งสร้อยจากก็คือแก่งสร้อยนั่นคือวัดแถววัดช้างร้องหรือเปล่าครับ ตรงตรงนี้ตรงนี้คือ
อุ้มป้า
อุ้มปาดอุ้มปาดไปแก่งสร้อย
อุ้มป้าแล้วก็ไปวัดช้างร้อง
ไว้วัดช้างร้อง
ประมาณสิบโลวัดช้างร้อง
สิบโลครับผม
แล้วก็ไปแก่งสร้อยอีกประมาณสิบโล
แล้วก็ไปแก่งสร้อยอีก
ยี่สิบโล
ยี่สิบโล
จากจาก จากวัดท่านก็ไปสิบโล
โอ้แก่งแก่งสร้อยมีอะไรเที่ยวครับตัวที
วัดช้างร้อง โอเคสร้อยมีธาตุมีอะไรเยอะแยะเลยเหมือนเหมือนที่ว่า อะไรนะ <coughs> วัดเกลียง ที่ผ่านมาเนี่ย
มีมีมีอะไรนะครับตัวทีวัดนะฮะ
มีวัดค่ะ
ก็เป็นแปลว่าเป็นหมู่บ้านนี่ครับ
ไม่มีหมู่บ้านไม่มี
ไม่มีหมู่บ้านคือมีแต่วัดอย่างเดียวเพราะอุทยานก็ไม่ให้สร้าง
มีแต่วัด หมู่บ้านหมู่บ้านก็คือพวกชาวเพนี่แหละ
อืม
ไปทำบุญ
ครับโอ้ก็ วัดเยอะเหมือนกันนะ
วัดเยอะวัดใหญ่ด้วย
แต่แต่โอ้อยู่ไกล
เหมือนห้วยต้มเนี่ย
อืมเอาพระพุทธบาทห้วยต้มอ่าครับอย่างนี้เช่าเรือ
เพราะว่า เพราะว่า ครูบาที่นั่นเขามา แบบนี้
สมมุติ ถ้าจะเที่ยว วัดอย่างเดียวเนี่ยเออถ้าจะเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวภายในเขื่อนอย่างเดียวเนี่ยครับ วันหนึ่งพอไหมครับ
วันหนึ่งถ้าไปเขื่อนก็คงไม่พอบอก
คือถ้าไม่เอาไม่เอาถึงเขื่อนเอาแต่วัดอย่างเดียว
วัดแกงสร้อยเหรอ
มันเห็นมีหลายวัดอะครับมันมันจะพอไหม
วันหนึ่งคงไม่พอถ้าไปเที่ยวเที่ยวจริงๆแล้วเราต้องไปถ่ายรูปไปอะไรอีกมันต้องใช้เวลา
ไม่พอ อืมโหค่าเรือนี่น่าจะเหมา เยอะ
จากแก่งก็ไปวัดแก่งสร้อยก็ประมาณสามพันห้า
สามพันห้าอืมครับ
แต่แต่ตอนนี้คงขึ้นหรือลงก็ไม่รู้นะค่า
อืมก็ก็โดยประมาณนี้นะครับสามพันห้าเกือบสี่พันเหมือนกันนะ
ตอนตอน ตอนที่ที่อยู่ตรงโน้นก็สามพันห้า
อืมครับ
แต่ตอนนี้เขาเอาเท่าไหร่ไม่รู้ เพราะมันมาลำบากอีก
ก็ยังว่าไกลนะครับยี่สิบโลทางน้ำนี่ไกลเหมือนกันนะนั่งไม่เหมือนรถ
สามห้าโลจากแก่งก้อนนะที่รถลง
ครับ ครับแก่งก้อ ขอบคุณมากครับ
แก่งสร้อยก็สวยมีธาตุมีอะไรเยอะแยะตรงที่มีใครถ่ายรูปเยอะ
อืมเหรอผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยเข้าไปเลย เคยแต่เดินขึ้นไปผาแดงผาแดงหลวง
นี่นะ ผาแดงหลวงไป
ไปถ่ายรูปไปกับตอยอ่ะสองคนขับมอไซค์ขึ้นไปหน้าฝน
วันนี้ก็มีแขกนะที่แพอุทยานเนี่ย ต้องไปรับอีก
มัน วันนี้เหรอครับ
มีมามาพรุ่งนี้
หมายถึงมาพัก
มาพักที่นี่ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ตำรวจเขาจะเกษียณแล้วก็ไม่ไป
มาพักสมมุติถ้าไปอุทยานนี่คิดยังไงครับ
ถ้าจองมาก็คืนละพันหนึ่งพันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยหลังใหญ่เลยใช่ไหมครับ
มีห้องหนึ่ง
อ๋อห้องหนึ่งพันกว่าบาทก็อยู่ได้กี่คนนะครับ
หกคน
อ๋อห้องหนึ่งหกคนพันพันพันเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งพันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยอาหารพร้อมไหมครับ
ไม่
อาหารต่างหาก
อาหารต่างหาก
อ๋อครับแต่สั่งได้
สั่งที่นี่ <coughs> ถ้ามาอย่างช่วงนี้ก็ สั่งที่นี่ได้แต่ถ้าช่วงที่ว่าอยู่ข้างบนนั่นก็สั่งที่ร้าน
อืมอืมครับตรงข้างบนมันสะดวกอยู่แล้วล่ะมันมีร้านอาหาร
ที่นี่ก็จะเตรียมทำเขาพรุ่งนี้
อืม
จะมาพรุ่งนี้ตอนเย็น
ครับ
เกษียณบอกว่าลำบากทางลำบากก็ไม่ยอมจะมาให้ได้
เอ้ยหน่วยตรงนี้นะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวไหมครับตรงหน่วยเนี้ย
ตรงไหนนี่ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับเดินไปไหน
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยขึ้นไปโลก มีทางเดินขึ้นค่ะที่เราตรงนั้น
อ๋อไม่คือ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เหรอครับ
เจ้าหน้าที่มี
อืมแต่ไม่ค่อยขึ้น
แต่เจ้าหน้าที่อยู่อยู่แพ
แต่ไม่ค่อยขึ้นขึ้นลงลง
ไม่ค่อยขึ้น <laughs> ที่สูงยิ่งยิ่งอยากขึ้น
มันรก อ๋อพอเข้าใจครับอยู่แพดีกว่า เออ
แล้วก็ไปทำความสะอาดตรงบางครั้ง
ผม